ฝรั่งน้อยจะไปไหนนะ
Mama
จะไปทะเลแอมแม่จะไปนะแม่จะไปนะตลาด
Mama Tale ตลาด
ไปตลาดไปนะตลาด ใครเป็นคนพาพูดทะเลกับตลาด
แม่ แม่จะไปดูสวยสวย
เอ้ยป๊าป๊าพูดใหม่ดิยูจะไปไหน
Wacht, hoe is dat?
ป๊าป๊า หันหน้ามา ไปไหนนะ
ซีซ่า
ซีซ่าทะเลไปหาใคร
ดูเบียร์มากมาก
ดื่มเบียร์มากๆ โอ้โห คิดถึงจังเลยเนาะเบียร์เนี่ย กินอยู่บ้านก็ได้
Geen vrouwentijd.
ไปดูสาว
จะไปดูสาว
ป๊าป๊าจะไปดูสาว
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวมาม่าดึงหู
อ๋อ je kan me nooit vinden.
เออดึงหูให้เจ็บเลย
แม่จะไปดูแบบนั้น
อ่า แม่ไปไปตลาด
แม่ไปดูตลาด
อ่า
ปะวะ
ป๊าป๊ากับน้องไอซ์จะไป
ปะ ป๊าป๊ากับน้องไอจะไปดูสาว
ไปไปดูสาว โอ้โห ไปทะเลดูสาวเหรอ
ใช่
โอ้โห ตอแหลแต่น้อยแท้ <laughs> ลูกใครวะ บาง
ลูกแม่จ้า
อ่าลูกแม่จ๋าต้องไม่ตอแหลลูก
อ้าวไม่ใช่ลูกป๊าป๊า
อ่าลูกป๊าป๊าเหรอ
Net dezelfde.
<laughs> โอ้โห เหมือนป๊าป๊าเลย โอ้อย่างนี้เราจะดึงหูทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ไม่
ดึงให้หูขาดเลย
ไม่ไม่
ดึงหูซ้ายหูขวาให้ยาวเลย
ไม่ ไม่ต้อง
เห็นไหม
ไม่ต้อง
ไม่ทำได้ยังไง
ไม่ต้อง
ต้องไปทะเลด้วยกันไปตลาดด้วยกันกับหมาม้า
Anders ga ik samen met papa naar Facebook kijken.
อ่า ไม่ได้ พูดไทย
เออจะไปดู
ไปดูอะไร
สาวใน Facebook
โอ้ ไปดูสาวในเฟซบุ๊ก <laughs> ของป๊าป๊า
ของ papa.
โอ้ช่างกล้านะเนี่ย ให้อดกินข้าวไหมเนี่ยเฮ้อ <laughs> โอ้จะไปดูสาว
Oké?
โน
Oh, nee.
มาม่าโกรธแล้วมาจะไม่ทำกับข้าวให้ยูกิน
Oh, ทำไม
ไม่ต้องกินข้าวแล้วต่อไปเนี้ย
จะกิน frietjes ไม่ใช่ข้าว
อ่า ยูกินพี่จะทุกวันเหรอ
ไม่
ยูไม่ต้องถามกินข้าวแล้วนะต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ทำข้าวให้กินถ้ายูไม่พูดไทย
ว้าว
พูดไทยวันละคำ
Oké, wanneer krijg ik mijn eten?
เอาพูดไทย <laughs> ไปแล้วพี่น้องค่ะ
Bye bye.
ทักไลน์เด้อกวนแม่ดีเด้อนี่
Dit is leuk.
เอ อ
Is super fun.
เดี๋ยวไม่ให้ไปเมืองไทยด้วยเลย
Ah, ทำไม
อ่าขี้ดื้อให้เฝ้าอยู่เบลเยียมเนี่ย
Ah, ทำไม